ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำผัดไทยวุ้นเส้นค่ะ
ครับผมเริ่มเลยครับผม จ้ะ
เดี๋ยวแก๊สก่อน เดี๋ยวเราจะผัดไทยวุ้นเส้นกันนะคะ วันนี้นะคะ
ชัดแจ๋ว
ก่อนอื่น เดี๋ยวทอดไข่ก่อน ทำไมเราต้องทอดไข่ก่อน เพราะว่า ถ้าเราผัดไข่ลงไปในผัดไทยเลยสีสันมันจะเละเทะไม่สวยงามนะคะ เราก็ ทอดไข่เข้าไปก่อน วันนี้วันเสาร์ เดี๋ยว ไปขายช่วงกลางวันนะคะ ผัดเสร็จแล้วก็ไปไปที่ร้านเลย ผัดไข่ให้สุกก่อน หืมหอมมาก แค่ไข่ แค่ทอดไข่ก็หอมแล้ว สุกแล้วก็เดี๋ยวตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ
มีผู้คนทักทายสวัสดีครับผู้ชมไหน
ค่ะ
บอกกล้องไปนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี มองกล้องสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ เบาแก๊สก่อน เบาแก๊สหน่อย อ่า เสร็จแล้วต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราต่อเลย ใส่น้ำมันพืชไป ประมาณสัก ไม่ต้องเยอะหรอก ทัพพีแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
ของไปรู้จอเลย ขอบขอบคุณนะ
หืม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะโอ้ยหอมไม่ถึงนั่นเลยเหรอ <laughs> เนี่ยใส่สามเกลอ สามเกลอก็พริกไทยกระเทียม แล้วก็ รากผักชีนะ ผัดเลย แล้วนี่ ตามด้วยหัวไชโป๊ยค่ะหัวไชโป๊หั่นฝอยนะคะ หัวไชโป๊หวาน
หัวใจเต็มเลย
ตามด้วย
หรือว่า
กุ้งแห้งถั่ว โหยเลิศ อย่างนี้เลยค่ะ เครื่องปรุงมาจ้ะ ฝาเขียว
หัวใจให้ด้วย
สี่ทัพพีไปเลยจ้า
คนผัดเลย
ซีอิ๊วขาวจ้าอย่างละเท่าๆกันนะจ๊ะ สี่จ้า ซีอิ๊วหวานค่ะ เฮ้ยผัดไทยของเราถึงเครื่อง
แอนถามว่าทำวันนี้ทำอะไรกินเหรอครับของทำขายค่ะ หนึ่งสองท่าน
<laughs> วัน ทำขายค่ะ
ผัดไทย
ผัดไทยวุ้นเส้นค่ะ น้ำมะนาวหน่อยนะ ให้เขามีรสเปรี้ยว
วันนี้ดูเยอะมากเลยยี่สิบสองไม่หรอ
ซอสมะเขือเทศจ้า ซอสมะเขือเทศ ใส่ไปเลยจ้ะสี่สี่ตะหลิว
รู้จอวันนี้คนดูเยอะยูทูบดังมากเลย
อืม
คอมเมนต์เต็มเลย หอมไปรู้จอละ
น้ำตาลนะจ๊ะ ผัดไทยอ่ะเขาก็ต้องหวานเค็มเปรี้ยว เปรี้ยวเค็มหวานสามรสเลย เครื่องต้องแน่น ใส่พริกหน่อยพริกป่น ช้อนโต๊ะเดียวพอค่ะ เดี๋ยวเผ็ดเยอะเดี๋ยวแบบ แบบใครไม่ชอบกินเผ็ดนะ แต่ว่า ปิดไปก่อนไม่ต้องลองหรอก เดี๋ยวเราชิมรสหน่อยว่าโอเคยัง อืม
น่ากินต่อ
รสชาติกำลังดีเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ผัด นี่เลยจ้าวุ้นเส้น อืม ผัดวุ้นเส้นให้สุกนะคะ เส้นจันทร์เบื่อแล้ว เส้นเล็กก็เบื่อแล้ว ใช้วุ้นเส้นแทนได้นะคะ
ลูกค้าชอบไหม
ลูกค้าชอบค่ะ บอกว่าวุ้นเส้นทานแปลกดี แล้วก็ ไม่ค่อยมีคนทำเนาะ ส่วนใหญ่ผัดไทยก็จะเป็นเส้นจันทร์แล้วก็หรือไม่ก็เส้นเล็กเลยอะค่ะ นี่เราใช้วุ้นเส้น เดี๋ยวนี้ใส่ถั่วงอก ใส่ ใบผัดไทย ผัดเลยจ้า เริ่มเห็นหน้าตาแล้วใช่ไหม อื้อหือ หอมมาก ตามด้วยไข่ ไข่ เดี๋ยวเอาไข่มาเลยจ้า
อย่างเงี้ย ปกติ
จากไข่
มีของเยอะ
<laughs>
ขายที่ร้านเองนะไหนขายที่ร้านเองนะข้าวผัด
นะ
ไม่ไหว ขายที่ร้านเอง
อืม ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะเนี่ยแต่ว่าเราก็ให้เครื่องปรุงลูกค้าเพิ่มนะคะเผื่อเขา ต้องการความเข้มข้นมากขึ้นแต่เนี่ย ทานได้เลยค่ะรสชาติกลมกล่อมแล้ว โอเค เสร็จแล้วจ้า
การบอก ก่อน ขาย
หืม
บอกราคากัน
เราขายอยู่ที่ ข้างโรงงานซอยจงศิริจังหวัดสมุทรปราการนะคะขายกล่องละสามสิบห้าบาทค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปจัดใส่กล่องกันเลยจ้าปิดแก๊สเลยนะคะ แป๊บหนึ่ง ไปจ้า เดี๋ยวจะใส่กล่องกันเลยนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาถั่วงอกมาเพิ่ม นี่
เน็ตเน็ต
มันไทย
เน็ต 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 ไม่เป็นไรหลายปันเลย
เดี๋ยวมา
พี่มีถามอะไรปันมีอะไร โทรโทรถามหน่อยโทรถาม
ค่ะเดี๋ยวตัดใส่กล่องกันเลยนะคะ
ไหนเนี่ยไป
อืมมืออะ
ซื้อมาแล้ว ฮะ
มีคนที่เขาแค่เสียงกลับไปเนี่ยที่จะได้เป็นยอดทำมันคือใช่ไหม ใช่
เนทปิดไฟหน่อยไฟครัวหน่อยเนท เนทปิดไฟครัวหน่อย
นะคะไป ใส่ถุงมือแป๊บนึง
ใช่ไหมไม่
โอเค มาแล้ว อืม สีสันน่ากินไหมคะ อืม ก็ตักใส่กล่องกันแบบนี้นะคะ คีบขึ้นมาเลย ใส่ถั่วงอก ถั่วงอกดิบหน่อย ใบ ผัดไทย ใส่ไปค่ะ ให้มะนาวด้วย ก็ ถั่ว เรียบ
ทั้งหมดเหรอทั้งหมด ผมขายที่สามสิบห้าบาท
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขายสามห้าบาท
สามสิบห้าบาทเลยจ้า
เออให้ทำให้ดูเฉยไม่ได้ขาย โอเคมา
<laughs>
ปิดเลยเหรอไม่ไม่ปล่อยเวลา ปิดเลยเหรอ
เนี่ยแล้วปิดอย่างนี้ โอเค
จัดไป
จะนะคะ เสาร์อาทิตย์ ลองทำ ลองทำกินกันดูในครอบครัวนะคะ
ทำขายก็ได้
ทำขายก็ดีค่ะ กำไรดีนะคะ มีกุ้งสดนะ ใส่กุ้งสด ทำกินเองแล้วใส่กุ้งสดเข้าไป เพิ่มความ อร่อยขึ้นมาอีก
พี่ตักเอามาให้นะตักได้พี่ตักเอามา
อืม ค่ะ เดี๋ยวก็ ได้เวลาที่เราจะต้องไปร้านกันแล้วนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยว ลูกชายรออยู่ ลูกชายอยู่ร้าน ช่วงปิดเทอมนี่เขาไปช่วยขายของ อยู่ร้านแทนแม่ แม่ก็ได้ทำเมนูเพิ่มให้ลูกค้า เดี๋ยวก็ไปร้านแล้วค่ะ โอเค เมนูนี้ทำง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เบื่อ กินง่าย อืม เหมือนเส้น เส้นจันทร์เลยอะ เหมือนเส้นผัดไทย เหมือนเส้นเล็กเลยอะ แต่เราเป็นวุ้นเส้นนะคะวันนี้ อืม อืม เครื่องแน่นๆ อืม โอเคค่ะ
นะเอาให้ดูกล่องหน่อยให้ดูกล่องหน่อยเลยอืมที่กล่องนี้จะล็อกให้ดูสะดวก
อืม
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
กล่องที่เราใช้นี่เป็นกล่องข้าว เป็นฝาล็อกในตัวใช้ได้ง่ายสะดวก ไม่ต้อง ไม่ต้อง อ่า ใช้แม็กเลยนะคะ สามารถปิดได้เลย แล้วมันก็ไม่เป็นไอด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเรา วันนี้เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไป ไปจัดหน้างานอีกทีหนึ่ง เพราะว่าได้เวลาแล้ว เดี๋ยวไม่ทันลูกค้ามาที่ร้าน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ